สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเตยมาพร้อมกับขนมปัง นมสดฮอกไกโดค่ะบอกเลยว่าเป็นขนมปังที่เตยค่อนข้างชอบเลยเพราะว่าไส้ข้างในเป็นวิปครีมค่ะแต่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่ามันเป็นยังไง แล้วก็มาพร้อมกับนม3กล่องนะคะ นมอันนี้จะเป็นนมแลคโตสนะคะ แล้วก็รสช็อกโกแลต แล้วก็รสจืด แล้วก็รสหวาน ซึ่งเป็นรสวานิลา เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้แบบขนมปัง5ก้อนชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน ไปเลย หมดแล้วค่ะ ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบคลิป ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดเปิดการแจ้งเตือนเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย